สวัสดีค่ะ มาเจอกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ ที่ร้านแตงโมคาร์ที่นี่ที่เดียวและที่เดิมค่ะนะคะ วันนี้นะคะเจอกับนุ้ยเราก็มีรถดีๆ โปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอลูกค้าแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ที่เห็นอยู่ข้างๆนุ้ยนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้า Suzuki Swift นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะลูกค้าเดี๋ยวราคาอุบไว้นิดนึงนะคะอ่ะเรามาดูหน้าตาของน้องกันนิดนึงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราแต่งเต็มใส่ชุดแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วสำหรับสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะ ตัวนี้นะคะใส่เสริมจะมีซุ้มล้อแบบนี้มาให้ลูกค้าดูด้วย และที่สำคัญน้องคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองค่ะ ใครสนใจรีบติดต่อนะคะ ฝากเบอร์ก่อนเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด นะคะ สามารถจัดได้เต็มนะจัดได้เต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถและที่สำคัญโปรโมชั่นของเราส่งฟรีนะคะ ทั่วประเทศไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มาค่ะ มาดูต่อเลย มือเปิดก็จะเป็น keyless กุญแจลูกค้าค่ะ มีกันศาสตร์ให้ทั้งหมด สี่ บานเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวข้างในเลยนะคะ ตัวแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction ข้างหลังนะคะ เบาะยังนุ่มไม่มีแบบย้วยเลยนะคะ แล้วมาดูด้านท้ายของน้องกันหน่อย เราใส่สเกิร์ตรอบคันให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังมีสปอยเลอร์ด้วยนะคะ สปอยเลอร์ของเราก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวชุดแต่งนะคะ จะเป็นสีดำเนาะอ่ะมาดูกันหน่อยสำหรับด้านหลังจ้ะด้านท้ายของน้องนะคะ ห้องเก็บสัมภาระใครว่าเล็กลูกค้าขาสามารถพับเบาะได้นะ ตัวนี้สามารถเอาออกได้นะคะ พับเบาะได้ หกสิบ สี่สิบ ลูกค้าใส่แบบกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆอ่ะได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูหน่อย เดี๋ยวจะหาว่ารถเราไม่จริงนะคะ นี่น็อตไม่มีขยับสักชิ้นนะคะ แล้วก็รอยอาร์ครอยมาร์คทุกอย่างลูกค้าขาใครอยากได้เป็นแบบเรียวๆ อันนี้สามารถแบบเรียวๆให้ลูกค้าเลยนะนี่นะคะ นี่ลูกค้าสามารถ add ไลน์มาได้นะคะ อยากจะได้แบบให้ถ่ายรูปตรงไหนนะคะ สามารถแจ้งได้เลยอ่ะมาดูหน่อยค่ะ อยากให้เห็นค่ะลูกค้านะคะ ดูน็อตด้านประตูข้างก่อนแล้วกัน ดูน็อตด้านประตูข้างหน่อย ขอการันตีนะคะ คันนี้รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนสำหรับใครที่ต้องการหารถเล็กๆนะคะ ไปส่งลูกหรือว่าขับเองใช้เองต้องการเป็นรถที่แบบว่าเล็กๆกระทัดรัดนะคะสำหรับคันนี้อยู่ราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบสอง ลูกค้าขา สามหกเก้า ปี ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าจะผ่อนคันนี้เพียงแค่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะ เจ็ดพัน ลูกค้าขาฟังไม่ผิดกับไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น โล ถ้าลูกค้าซื้อป้ายแดงลูกค้าต้องมีผ่อน แปดถึงเก้าพัน บาทแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยค่ะ ปี ยี่สิบสอง ไมล์หมื่นโลนะคะอ่ะใครสนใจนะคะ ฝากเบอร์หรือว่าติดต่อทางนุ้ยได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด นะคะสำหรับวันนี้นุ้ยขอฝากโปรโมชั่นคันนี้แล้วก็ชุดแต่งของน้องคือให้ครบทุกอย่างแล้ว ลูกค้าออกไปนะคะ วิ่งได้สบายๆไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ